ขุนทองก็ เอาช้อนส้อมนะคะบดกล้วยไว้นะคะ500 กรัมนะคะก็ประมาณ10หรือ11ลูกนะคะมันจะประมาณนั้นนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ6ช้อนโต๊ะนะคะหรือ120 กรัมนะคะ ก็จะมี เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ2ลูกนะคะก็ประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ แม่ขุนทองก็เตรียมน้ำกะทินะคะหัวกะทิไว้200 ml นะคะ แป้งมันนะคะแป้งมัน4ช้อนโต๊ะนะคะหรือ75กรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้าก็4ช้อนโต๊ะนะคะ75กรัมนะคะมีเกลือนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะคะแม่ขุนทองก็ใส่ กล้วยนะคะแล้วก็ใส่ เนื้อมะพร้าวลงไปนะคะเราก็จะใส่ น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ คลุกแบบง่ายๆนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ลงไปสักครึ่งช้อนชา ใส่แป้งลงไปนะคะใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ นะคะ200 ml นะคะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน ขุนทองจะเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลยนะคะไม่ได้มีมะพร้าวทึนทึกโรยหน้านะคะสูตรใครก็สูตรใครนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บในตู้เย็นเวลาเราจะทานนะคะเราก็เอาออกมาเข้าไมโครเวฟ นะคะ สัก30วินะคะก็ทานได้แล้วนะคะสูตรนี้ นุ่มอร่อยมากเลยนะคะหนึบหนับ นี่นะคะแม่ขุนทองตักใส่ถ้วยตะไลแล้วนะคะตะไลเล็กๆนะ กันนะคะ
เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูปล่อยให้เย็นนะคะเดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะคะตอนที่เย็นตัวแล้วนะ
นี่นะคะขนมกล้วยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแค่ขนมออกมาแล้วน่าทานไหมคะนุ่มนิ่มเลยนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ